อ๊อฟหัวตะพานนะครับ ชายหนุ่มคนนั้นที่มาแต่ไสอีก ที่เมาหลุดโลกเข้ามาเลยวันนี้ได้รับโอกาสได้รับกำลังใจจากอ้าย
ครับผม
รู้สึกดีใจบ่
ดีใจครับผม
เนาะสวัสดีครับน้องอ๊อฟ
ครับผม
<laughs> อ๊อฟพนาครับ ได้เบียกได้ครับ
หัวตะพานหัวตะพาน
ออฟหัวตะพานบอกพิษออฟหัวตะพานเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับจากมือนั่นครับ จนมือนี้อยู่ไอ้พ่อเดือนหรือยังวะ
พ่อครับ
เดือนหนึ่งครับที่ได้รับโอกาสจากจอนนี่นะครับเนาะจากขี่เราเมายามือนั่นนะครับมือนี้เป็นคนดี จักพ่วมเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานนะครับ เมียฝากไปถึงภรรยาและพ่อเฒ่านะครับ ว่าลูกเขยคนนี้บัดพ่อสัมผัสแล้ว มันจักคว่ำอยู่ครับ มันซัวอยู่อย่างเดียวก็คือมันซัว <laughs> เห็นมีหน้าที่หยังอยู่ไอ้
นี่ครับย่างไก่ย่างปลาครับผม
ย่างไก่ย่างปลาเนาะดูครับไก่ย่างจอนนี่นะครับ กินกับตำบักหุ่งนะครับร้านจอนนี่แซ่บครับ มีโอกาสมาอุบลครับกล้องมาดูใกล้ๆคุณครับโอ้ย หอมมวยพริกเห็นบ้างเนี่ยพริกแน่ สูตรจอนนี่เลยนะครับ สูตรจอนนี่มือปราบเลยครับเด้อพี่น้อง ผ่านมาอุบลนะครับ มาทานไก่ย่างส้มตำปลาเผา ลาบขมต้มแซ่บอาหารไทยจีนซีฟู้ดมีมากมาย คนมือย่างนะครับก็คืออ๊อฟหัวตะพานนะครับ ชายหนุ่มคนนั้นที่มาแต่ไสอีก ที่เมาหลุดโลกเข้ามาเลย วันนี้ได้รับโอกาสได้รับกำลังใจจากอ้าย
ครับผม
รู้สึกดีใจบ่
ดีใจครับผม
เนาะฝากถึงยังมียังอยากฝากฮอดเมียบ่ บอกถึงเมียด้วยล่ะ
การขึ้นฮอดที่โต้นะครับขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดครับผม
ได้เงินจากอ้ายก็ส่งไปให้ลูกเด้อ
ครับผม
ส่งไปให้ลูกก็เพิ่นก็เบิกเงินส่งให้ลูกอยู่ตลอดนะครับกันนี่แหละครับกับสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่ากำลังใจให้ที่มีให้กันนะครับ บ้านเมืองเราต้องการกับความรักความสามัคคีกำลังใจจากพี่จอนนี่จากคนคนหนึ่งที่หลาย ๆ คนมองว่ามันทำตัวแย่มาก ผมก็คนหนึ่งก็มองว่ามันทำตัวแย่มาก ผมลองให้โอกาสเขาปรับปรุงตัวในการปกครองการสอนการให้กำลังใจนะครับ ปกครองเขาให้เขาเป็นคนดี วันนี้เขาก็เป็นคนดีครับน่ารักนี่ครับขอขายของเอาลูกค้าเอากระบาดนั่นมั้ย
แม่
อ๋อ นะครับ นะครับ มีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีครับ ร้านจอนนี่แซบนะครับไก่ย่างครับคุณนะครับออฟโชว์ไก่ย่างนะครับโอ้ สูตรอย่างนี้นะครับ แซบ
ครับผม
ไก่ย่างปลาเผานะครับ ไก่ย่างห่อนๆนะครับ ผ่านมาอุบลนะครับ มาทานข้าวร้านจอนนี่แซบครับ ตั้งอยู่ตัวจังหวัดอุบลตัวอำเภอเมืองวารินชำราบห่างจากสนามบินเพียง2 กิโลเมตรนะครับห่างจากสถานีรถไฟเพียง2 กิโลเมตร มาเลยครับที่จอดรถสะดวกสบายลูกค้าเยอะแยะมากมายก็มีทีมงาน น้องๆคอยบริการทันนะครับเนาะ จะโทรจองโต๊ะก็ 0633309988 นะครับ จองโต๊ะนะครับ ครับมานี่ครับ บ่ได้กินเหล้ามาจากมือแล้ว
ก็มีบ้างอยู่ครับผม
มีบ้างอยู่เนาะ
ครับผมครับ
มีบ้างแล้วกินแล้วเฮ็ดเวียกวะ
ครับ เฮ็ดครับผม
อ่ะ
เฮ็ดครับ
ร้อยกินมันวะนี่ลูกพี่บอกว่ากินนี่คือร้อยกินมันวะ
ก็มีแนวอยู่ครับผม
กินข้าวสาธิตวะ
ครับผม
นะครับก็อ่ะนี่ครับหลายๆคนถามหาออบหัวตะพานอยู่จังไหนไปหรือยังไงจอนนี่ยังอยู่นะครับผมก็ยังให้เพิ่นมีงานเฮ็ดมีเงินใส่มีเงินเดือนมีหม่องอยู่หม่องอาศัยหม่องพักหม่องพิงนะครับ หลายๆคนอาจจะจำได้มือนั้นครับกันเป็นบางคนไล่นี้ได้โดนแล้วนะครับแต่ผมต้องคือก็สงสารคนนะครับเนาะมันชีวิตมันเซ่ลองจะให้จากที่มันเซอยู่วันนั้นลองจะให้มันตั้งหลักดูซิว่าชีวิตมันจะปรับปรุงตัวได้ไหมวันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าเขาก็คือคนที่ทำงานนะครับเดินมาแบบเซอร์ไพรส์นะครับว่ามันสิหัวจักเฮ็ดเบียกวมาปุ๊บก็เห็นมันอย่างไก่ซับไก่อยู่นี่นะครับโอเคน้องหล่ะทำงานครับเป็นกำลังใจเด้อ อยากกินฝีมือออฟหัวตะพานเขามีหน้าที่แค่ย่างครับส่วนหมักเป็นสูตรของทางร้านจอนนี่แซบนะครับที่ทางเชฟเขาเป็นคนหมักนะครับมาเลยครับแซ่บๆไก่ย่างส้มตำปลาเผานะครับเนาะ นะครับ ปลาเผา